บุญนะคะ FC มาทำบุญสังฆทานบ้านเกิดค่ะ
บ้านโนนจานค่ะ
เดี๋ยว บ้านโนนจานแล้วก็เป็น สังฆทานสามัคคีรวมญาตินะคะ ไม่ใช่คนเดียวนะคะ มีญาติญาติอยู่ข้างหลังสวอเสวียอยู่ค่ะ
เอามามาน้องมา
นี่บรรยากาศนะคะบรรยากาศ FC ค่ะ
ค่ะ
มาเอาบุญกับญาติหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาเอาบุญนะคะ FC บรรยากาศ งานนี้ก็คนรับก็ดีใจคนให้ก็
คนให้ก็มีความสุขนะคะ
มีความสุขนะคะ FC วันนี้
ความสุขวันนี้ อิ่มบุญค่ะ อิ่มบุญทั่วหน้ากันทุกคนเลยนะคะ
น้องสาวนะคะนี่เรียวนะคะเรียวนะคะนี่
สวัสดีค่ะ เรียว ติดตามช่องเรียวนะคะ
ติดตามช่องเรียวอะไรนะคะอภิญญา
ค่ะ วันนี้มีโอกาสมาร่วมบุญกับพี่สาวค่ะ กับญาติทุกคนเลยนะคะกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเลยค่ะ
นี่บรรยากาศ
วันนี้
นะคะ
ค่ะ
บรรยากาศญาติๆก็จะเตรียม
อิ่มบุญ
ขออนุญาตนะคะ ญาติๆขออนุญาตนะคะ บรรยากาศก็ ของจะมาแจกวันนี้ก็มีน้ำนะคะ มีเพื่อนมาสมทบด้วยแล้วก็ ของกินของใช้แล้วก็มีทุกอย่างนะคะ อยู่ในนี้นะคะนี่
ทุกอย่างค่ะ
ก็บรรยากาศนี่นะคะ FC
บรรยากาศอิ่มบุญค่ะ
อิ่มบุญ ค่ะ FC แล้วเราจะแจกทันไหมนี่ประมาณ
ทันสิคะ
โอ
แจ้กเดี๋ยวเรา
แล้วก็
อัปเดตให้เพื่อนๆ
ขอความร่วมมือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ แบบว่า
แถวคะ ต่อแถว
อย่าหยุมหัวกัน
อย่าหยุมหัวกัน
พู ดแบบบ้านๆเนาะ
คือให้เป็นแถวจะสวยงามเนาะเราก็จะให้กันเป็นระเบียบเลยนะคะ
ให้เป็นแถวเป็นแนวเป็นแถวเป็นแนวสวยงามนะคะ FC ให้เป็นแถวเป็นแนวก็จะดี
ค่ะ
ดูหน้าก็ไม่มีใครอื่นไกลมีแต่ญาติๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ FC หวังว่าจะให้ความร่วมมือเนาะ <laughs>
เดี๋ยว
ความสุขความเจริญ
เราได้เซ็นค่ะ
โอเคนะคะ
ขอให้ร่ำให้
ค่ะสาธุ
เตรียมแล้วค่
รวย
ค่ะ
ะ
มีความสุขด้วยกันทุกคนนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยค่ะ มีความสุขด้วยกัน
ร่ำรวยๆนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ
เริ่มดำเนินการเลยไหมนี่หรือยังไง
เดี๋ยวขอ
YouTube ช่องย่าหน่อยนะคะย่าหน่อยทำเกษตรถ้าใครอยากดูก็ติดตามได้นะคะ มีแฟนคลับประมาณ 7,000 กว่า ก็ประมาณ เปิดรายได้ได้แล้วนะคะนี่เรียวนะคะนี่เรียว
ส่วนทางนี้ก็คือเรียวนะคะ ในช่องเรียวนะคะ ทางนี้ช่องเรียว
เริ่มเปิดได้
ในช่องเรียวใน
แล้ว
Facebook อภิญญาภกาพันธ์นะคะ
ก็จะสื่อสารสัมพันธ์ไทยบ้างลาวบ้างเพราะว่า
จะทำ ค
FC ชอบแบบลาวๆนะ
ลิปต่างๆ
จะได้เข้าไปเบิ่ง
ก็ประมาณนี้
ไป
นี่นะคะ บรรยากาศบรรยากาศ
ดูใน Facebook เลยค่ะ
บรรยากาศ ร้านค้าร้านอะไรมีทุกอย่างนะคะ นี่สุขขังนะคะ นี่ FC สุขขังนะคะ นี่สุขขังนะคะ นี่ FC น่าอร่อยมาก ขอ
ขนมโบราณ
ขอจักถุงนี่เด้อ20 บาทก็พอเด้อขอให้ใส่ถุงให้หน่อยเด้อค่ะ
จ้า
ให้ได้บุญนำกัน
จ้า
จ้า
ก็ไม่อยู่ อันนี้ของเพื่อน
อ้าวเปิดหรือว่ายังไง
เดี๋ยวให้ขอถ่ายเอาภาพนิ่งมาเลย
เอามาเตรียม มาเลยนี่เจ้าจะยากแต่หลานนะเจ้าเนี่ย มาช่วยกันช่วยกัน
มามามาใครก็ได้
มามา
เอาเอ้ยมาถ่ายภาพนิ่งน้ำข่อย เอาไหม
พิธีกรรมเยอะค่ะ พิธีกรรมเยอะ
ใส่เราคนสวยๆน่ะ ถอยออกไปอีกลูกแล้วก็ เอออย่าให้เล็กมากนะหนูขยายอีกนิดนึง
อย่าใกล้เด้อมันอ้วนมาก
เอาเลยพอเป็นอย่างเอาธรรมชาติได้ลดหุ่นให้ได้
เอาให้หุ่นพอเพียวๆหน่อย
เอาที่ได้ผู้บ่าว
ถ่ายเลยลูกถ่ายเลย
กองพูนพูนกับพ่อมาเบิ่ง มีผู้ฝากอันฝากเอาเลยเด้ออันนี้คนละมา
เอาเลยไหม
เดี๋ยว
เพราะว่าใจร้อนนะนั่นนี่
เดี๋ยวค่อยอัดให้
ญาติพี่น้องเตรียมรออยู่
เอาลงเป็นบางส่วนเอาลงเป็นบางส่วนแบบแค่ทีละกอง
เอาลงมันแจ้ง
เอารถไถไปตั้งแต่
ดูบรรยากาศนะคะ FC ดูบรรยากาศญาติพี่น้องเตรียมมา
อยู่สนามฟุตบอลเลย
เพราะว่ามันต้องย่าหน่อยย่ายบ่ได้เด้มันคนละกล่องกัน
ใช่แล้วโลด
เอาอัดเป็นวิดีโอนะเขาไม่
เดี๋ยวเอายกลงยกลงมันเคี่ยงยกลง ไหวบ่ล่ะ
วันนี้มาทำโรงทานนะคะ สังฆทานบ้านโนนจานค่ะเพื่อนทุกคนยังไงก็ต้อง
เออเอาลงสักก่อนมันเที่ยง
เพื่อน09ทุกคนนะคะที่บริจาคร่วมกันเป็นจิตอาสาในเรื่องน้ำนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ09ทุกคน love ๆค่ะได้บุญนำกันค่ะทุกคน โอเค หมดไว้แต่ย่ายบ่ทันโอเค
มิดเริ่มแล้วนะ
โอเคนะคะ บรรยากาศ
กล้องกันคุณเลย
ให้สองอย่างก็พอนาง
ดาวมา
มันคนเยอะเดี๋ยวมันไม่ขู่กัน
ขีดขีดมาแม่น้องไป สวยๆนะลูก ขันนั้น มาคนสวยๆทุกคนค่ะ
มามามาดาว โอ๊ย แจก แจกให้อันยายสา
แถววนเอาได้ไหมคะ อะไรนะคะ เข้าแถวต่อวนเอาได้ไหม อ๋อ
ก็แล้วแต่ใจ
ค่ะต้องเข้าแถวนะคะ เพราะว่า
ต้องเข้าแถว
เข้าแถวตามระเบียบนะคะ จะได้ทุกคน
บรรยากาศนะคะ FC
จะได้ทุกคน
อ้าวนั่ง
หนู
ดีไม่แห้งอีหล่ะ
หนู
ป๊าด
หลานข่อยนั่นมาแน่นั่นหลานนั่น
เอ อ เอาโอ้ยเอาตัวนี้เหลือให้น้องเอาเนี่ยอื่นเนี่ย เออเอาเกียร์มานั่งเนี่ย มันจะกินนั่นเบิดอีหล่ะ
เป็นสองทอมันยาวมันยาวแห้ง
มันนอนอยู่วะเนี่ย แม่นมันนอนบ่เนี่ย
ไปสองไป
แม่นมันนอนบ่
บัดเนี้ยก็จังรอบไหม
ออกมากันละนอนออกมา
จ้าโอ้ยจ้าจ้าจ้า
เห็นบ่เราบ่เข้าดอกแถวมันยาวก็ยันเขาบ่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
มาหามันล่ะ
ไป
มาแม่เจ้มาแม่เจ้
มาให้แม่ได้แล้ว
เอาเลยเลยแจกเลยลูก บรรยากาศนะคะ FC
เด้อยายปุ่นกัน คุณมาต่อแถว
บรรยากาศ ญาติพี่น้องก็แจกไป
อิ่มอกอิ่มใจนะคะ วันนี้ยังไงก็
มี เท่าไหร่กินเท่านั้นนะคะ FC
หยิบมาให้แน่จังห่อขนมนั่นเอาแต่ขนมเด้อ
โมทนาสาธุ
ข่อยว่าแม่นข่อยแม่นคำกลาง
โอ้ย ไส้เส้นเด้อนี่
ใส่เส้นหยิบมาถุงหนึ่ง
เส้นใหญ่ขนาดเลย
ใส่เส้น
บ่ต้องเอาเด้อน้ำบ่เอาเด้อน้ำ
ใส่เส้นใส่เส้นไม่เอาเนาะ
โอ้ยมันเสียกติกาบ่ได้เอ้ย
ขอบคุณ ค่ะ
อาดาวมาได้นะได้แป๊บนึง
เอาปุละฮอ
อันนั้นมันลงช่องย่ายหน่อย เอา ไปยืนอยู่นี่ไปยืนอยู่นี่
จับที่ละเจ้า นะคะ FC โอ้ยเห็นว่าล่ะ
เห็นบลาดาวเห็นบ่
บรรยากาศนะคะ FC
แถวแถวจ้าแถวค่ะ
ไปสุรถแล้ว
แถวค่ะ แถวค่ะ
เป็นปุละฮอ
สุรหอแล้วสุรถ
มันสิบ่ถึงกันให้ทีละอย่าง มันหลายพี่น้องหลายผุนต่อคิว อุ้ยพี่น้องเอ้ยคือหลายแต่พี่น้องคอยพุ่นน่ะอุ้ยพี่น้อง ผู้เจ้า พี่น้องขลายขนาดเลย ต่อแถวกันนะคะ ฮอดใส่ฮอดหันเด้ออย่าว่ากันเด้อ
น้ำเฮียอะไร
น้ำเฮียแล้วว่านี่
น้ำเฮียอะไรยิ้ม เฮีย
ได้บ่ดาว ได้บรรยากาศสวยบ่
อืม
เอาสั้นบ้างเอาเรียวบ้าง15 วิบ้างอะนะ10 วิก็ได้
บรรยากาศนะคะ FC ไปลูกไป
ว้ายโอเค
ขยับค่ะลูกขยับ
ว่ามันจะได้กินโดนล่ะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเกลือให้ที่ล่ะ
เอา
โอ้ยล่ะ เดี๋ยวให้ที่ละมันเสียกติกา
แม่นบ่
เออ
ต้องเข้าคิวได้อลูกเอาเด็กหน่อยเอา
ไปคิว มันเสียหายแล้ว
เข้าคิวนะคะเข้าคิวเข้าระบอเข้าระบอ
บรรยากาศนะคะ
1 2 3 4 5 9 7 8 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6
เคลื่อนย้ายก่อนนะคะ FC เขียนบ่นะ
ขออภัยด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไฟแห้งปวดรถไฟ ไม่เป็นโอเวอร์โทษขาดไปสี่ตัวนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ให้ครับมีข่าวดีมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้ง
บรรยากาศนะคะ FC
ชุมชนเมืองจันทน์นะครับหลักการชุมชนใกล้เคียงนะครับมาร่วมทำบุญมื้อนี้
ได้บุญน้ำกัน
ครับเนื่องจากนะครับท่านคุณชำรวยวันทวียกุลนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎร
บรรยากาศนะคะ FC
นะครับติดประชุมนะครับอยู่ทั้งกรุงเทพ
แม่ ว่าดีอยู่ดีไม่แห้ง
มอบหมายให้นะครับหลานชายนะครับสจมอดนะครับพิธีกรวันทวียกุลครับได้นำกระเป๋า
บรรยากาศนะคะ โอ้ยมีพี่น้องข่อยคือหลายเดี๋ยวนี้
นะครับทั้งใจไทย มาบอกให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมทำบุญมื้อนี้
มาตลอด
นะครับเรียนเชิญเด้อนะครับทั้งด้านบนศาลา
ฮอด ฮอดใส่ฮอดหันละ
นะครับทั้งบนด้านบนศาลานะครับเนื่องจากนะครับสจมอดมอบ วัดของเฮาแล้วนะครับพร้อมที่จะมอบนะครับกระเป๋าเพิ่นได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่เรียนเชิญทั้งพ่อทั้งแม่นะครับเนื่องจากนะครับเมื่อนี้นะครับสสเตี้ยรวยนะครับประชุมสภานะครับได้
ใส่ออกขวาได้ค่ะ
มาร่วมนะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมบุญสังฆทานกับพ่อแม่พี่น้องขึ้นวัดศรีบุญยืนนะครับมอบให้หลานชายนะครับพิธีกรวันทวียกุลนะครับสจมนะครับเป็นตัวแทนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้ง ชุมชนใจไทยของเฮานะครับพร้อมทั้งท่านรองวัดนะครับเมืองหันนี่นะครับกำลังสิประกาศนะครับในส่วนของปัจจัยนะครับท่าน ราชกรรัฐวันนะครับ รองนายกเทศมนตรีนะครับร่วมทำบุญ ครับกับทางวัดศรีบุญยืนนะครับอีก 1,000 บาทนะครับแล้วก็นะครับสทเขตหนึ่งนะครับจากชุมชนใจไทยเมืองอำนาจเจริญของเราอีกนะครับ 2,000 บาทนะครับสำหรับรายงานนะครับรายชื่อที่พ่อแม่พี่น้องครับร่วมทำบุญเมื่อนี้นะครับทั้งคณะกรรมการนะครับเพิ่นได้ส่งมานะครับขออภัยหลายๆเด้อนะครับเนื่องจากกองอำนวยการนะครับกับหอกระจายข่าวเฮาอยู่คนละหม่องนะครับอยู่ นะครับใช้กับถึงนะครับก็ต้องกราบขอบคุณ
อ้าวรถปลาแดกน้ำปลาโอ้ยน้ำปลาบ่มีปลาแดก
ครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ร่วมทำบุญมื้อนี้ ครับขอบคุณหลายๆ
ยาขอน้ำปลา
ให้ผู้ละสองแล้วจะให้บัดซุแนวหลาย
เด้อนะครับทุกโรงทาน
แม่นผู้ละอัน
ครับขอบคุณพ่อแม่
น้ำปลาใน
เพราะ
พี่น้อง
ขวดนึง
ว่ามัน
นะครับแต่ละ
เออ
ผู้ละสองละสอง
หมู่บ้าน นะครับที่ได้นำปัจจัย นะครับมาร่วมทำบุญนะครับกับทางคุณวัดศรีบุญยืนนะครับมาครั้งนี้มาปีนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะทางและปรับ ภูมิทัศน์นะครับในวัดเพิ่นโอ้เบิ่งแล้วนะครับเป็นที่งามตานะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอยู่ในสถานที่นะครับในวัดนี้นะครับเพราะทางรถมันหลาย
เอาออกมันแตกนี่เอาออกก่อนไหม
มันบ่งามนะครับแล้วก็จะเอาส่วนที่พ่อแม่พี่น้องร่วมทำบุญเมื่อนี้นะ นะครับไป ก่อร่างนะครับเพื่อที่จะพัฒนานะครับให้สมกับเป็นวัดในเขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญครับ
จ้า เบียนมาเลย ฮอดใส่ฮอดหันเอาแล้วเอาอีก
แออยู่บ้านควรยืนงามๆคือเก่าบ่เคยสิเฒ่าเด้อ
เออ ไปแล้วไปต่อไหม
อย่าสิเฒ่าเด้อเนาะ
น้ำก้นกันน้ำก้นกันอย่าแซงคิวผิดกติกา พี่น้องเพิ่นนี่น้ำก้นบุญ ได้เบิดทุกคนได้เบิดทุกคน เออ
แม่นี่แม่มา
น้ำกันนั่นล่ะเจ้าเดียวกันนั่นล่ะของแม่เบิดนั่นล่ะนั่นเออ เอาพุ่นกับพ่อ ค่ะ เอาแล้วไปต่อไหมอย่าแซง เออเอาแล้วไปต่อไหม ห้ามแซง
เลยขึ้นทั่วครบเลย
โอ้ยคือได้ห่อใหญ่ผู้บ่าวนี่
เดี๋ยวไปเข้าเดี๋ยวเขาบ่ได้แจกจักเทื่อเนาะ
เอาไปให้พวกกันน้ำขนมโคกแน่ละขอขนมโคกมากิน จัดไปให้พวกขนมโคกแน่
มาแจกในแถว
พุ่นเอาไปให้4 คน
น้ำค่ะน้ำแม่ลูกขอน้ำปลาแม่พวกอันลูกบ่ได้
เอาเลยค่ะเอาเลย เอาแล้วก็ไปต่อคิวใหม่ หมดแล้วก็คือจบ
ขนมมาใส่เนี่ย ไปให้พวกไอ้
ยกไปรอดเอาไปให้แม่พวกตำมัก นั่นแถวเม็ก
ใหญ่เนี่ยบาทน้ำปลา
ให้ผู้ละสองลูก มันหลายคน เพราะว่าเขาเจ้าเอาอยู่หั่นแล้ว ให้ผู้ละสอง เออ
เพราะว่าเนี่ยน้ำปลาจัก
เบิดแล้วจังมาต่อใหม่
เพราะน้ำปลา น้ำปลาได้เกิด
ให้หนูไปนะคะ
ได้เอาไปเหลือแค่เดียว
เอาโลด คุณแม่นั่นพิเศษอยู่ดอก
ยายอยู่ข้างหลัง ยายจ๋า ยายจ๋า จ้า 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 จ้า
น้ำปลาแล้วได้หรอบ่แม่ใหญ่
น้ำปลานะจ้า ขวด
เอา
น้ำปลา นั่นคือบ่เอาแล้ว
ไปแจกน้ำหมู่จักแน่ ก็บ่ทันได้แจกจักอัน ยิ้มให้เพิ่นนี่ล่ะ เอ้ย
บ่ได้
ฮอดไสฮอดหั้นไม่ว่ากัน
แล้ว แล้ว
โอ้โห 16 นาทีแล้วนะคะ FC คลิปนี้ขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ ด้วยบรรยากาศแจกของนะคะ FC คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ